PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพที่ผมว่าน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ ชื่อว่าระบบไร้เซลล์หรือ Cell Free Systems จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรา ดึงเอาเฉพาะเครื่องจักรสำคัญสำคัญออกมาจากเซลล์เลย แล้วสั่งให้มันทำงานบนโต๊ะแลบได้เลย ไม่ต้องมีเซลล์ทั้งเซลล์มาเกี่ยวข้อง นี่ที่หัวใจหลักๆ ของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ แนวคิดหลักๆเลยนะคะ ก็คือเราพยายามจะ จำลองกระบวนการทางชีววิทยา พวกการสร้างโปรตีน หรือว่าเส้นทางเมตาบอลิซึมต่างๆ เนี่ย ให้มันเกิดขึ้นข้างนอกเซลล์ที่มีชีวิต โดยที่เราใช้แค่ส่วนประกอบที่จำเป็นจริง ๆ ที่สกัดออกมาอย่างพวกเอนไซม์ไรโบโซม หรือว่าแหล่งพลังงาน จุดเด่นสำคัญเลยคือมันเป็นระบบเปิดอะค่ะ
ระบบเปิด
ค่ะ หมายถึงว่าเราเข้าไป ควบคุม ปรับแต่ง หรือเติมสารอะไรเข้าไปได้โดยตรงเลย ซึ่งมันต่างจากในเซลล์มีชีวิตที่เป็นเหมือนระบบปิดที่ซับซ้อนกว่ามากๆอะค่ะ การเข้าไปยุ่งก็จะยากกว่า
อ๋อ ครับครับ เข้าใจภาพเลย เหมือนเรามีชุดเครื่องมือมีวัตถุดิบพร้อมใช้ ส่วนประกอบสำคัญสำคัญก็คือ ที่เรียกว่าสารสกัดจากเซลล์ใช่ไหมครับ cell lysate อันนี้เปรียบเหมือนหัวใจหลักเลยที่มีเครื่องจักรชีวภาพอยู่ครบ
ใช่ค่ะ ตัว cell lysate นี่สำคัญมาก
แล้วก็ต้องมีสารตั้งต้น เป็นเหมือนวัตถุดิบให้มันทำงาน
ค่ะ
อาจจะต้องเติมเอนไซม์บางตัวเข้าไปเพิ่ม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือแหล่งพลังงานอย่าง ATP ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิง
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องมีครบระบบถึงจะทำงานได้
ครับผม แล้วพวกสารสกัดจากเซลล์ต่างชนิดกัน เช่นแบบจากอีโคไลเทียบกับเซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย มันให้ผลต่างกันเยอะไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ต่างกันแน่นอนค่ะ E. coli เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะคะ เพราะว่ามันเลี้ยงง่าย โตเร็ว แล้วเราก็ค่อนข้างเข้าใจกลไกข้างในของมันดีมากๆเลยทำให้ได้ระบบที่ค่อนข้างจะ robust หรือแข็งแรง แล้วก็ต้นทุนไม่สูงมาก
ครับ
แต่ว่าถ้าเราต้องการโปรตีนที่ มีความซับซ้อนมากขึ้น ต้องการการปรับแต่งหลังการแปลรหัส แบบที่เรียกว่า post translational modification นะคะ ที่เหมือนในเซลล์มนุษย์เรามากๆ การใช้สารสกัดจากเซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะ เหมาะสมกว่า
อ๋อ ครับ
แม้ว่าการเตรียมอาจจะยากกว่าต้นทุนสูงกว่าก็ตามค่ะ แต่จุดเด่นมากๆของระบบไร้เซลล์โดยรวมเลยนะคะ คือเรื่องความเร็ว
ความเร็วในการสร้างต้นแบบ rapid prototyping ที่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอเพาะเลี้ยงเซลล์เป็นวันๆแบบเดิมๆ อันนี้คือทดสอบไอเดียใหม่ๆ ได้เร็วมาก บางทีไม่กี่ชั่วโมงก็เห็นผลแล้ว
โห เร็วมาก
ค่ะ แล้วก็ยังควบคุมสภาวะต่างๆ ได้แม่นยำกว่าด้วย ทั้งอุณหภูมิ pH อะไรพวกนี้ แถมยังผลิตสารบางอย่างที่อาจจะเป็นพิษต่อเซลล์ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อดีมากๆ
ฟังดูมีแต่ข้อดีเลยนะครับเนี่ย แต่มันก็น่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มีค่ะ ความท้าทายหลักๆ เลยคือเรื่องของความเสถียรภาพ คือพอส่วนประกอบชีวภาพมันออกมาอยู่นอกเซลล์แล้วเนี่ย มันก็จะบอบบางกว่าสภาพในเซลล์ตามธรรมชาติ
ครับ
ทำให้เราต้องควบคุมสภาวะตอนทดลอง แล้วก็การเก็บรักษาให้ดีมากๆ แล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องต้นทุนค่ะ ถ้าจะผลิตในปริมาณมาก ๆ แบบ large scale production เนี่ย ตอนนี้ต้นทุนของระบบไร้เซลล์ก็ยังอาจจะสูงกว่าการใช้เซลล์มีชีวิตอยู่บ้างค่ะ
อ่าครับ
แต่เทคโนโลยีก็กำลังพัฒนาไปเรื่อย ๆ นะคะ เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้
ครับ แล้วระบบที่นิยมใช้กันอยู่ตอนนี้ มีแบบไหนเด่นๆบ้างครับ การเตรียมมันยุ่งยากมากไหม
ที่ใช้กันแพร่หลายก็จะมี 2 แนวทางหลักๆ ค่ะ คือ CFPS อันนี้จะเน้นการสังเคราะห์โปรตีนโดยตรงเลย Cell Free Protein Synthesis
ครับ CFPS
ค่ะ กับอีกอันคือ CFMP หรือ Cell Free Metabolic Pathways อันนี้จะมุ่งไปที่การสร้างหรือว่าศึกษาพวกเส้นทางเผาผลาญสาร
อ๋อ เน้นคนละอย่างกัน
ใช่ค่ะ ส่วนการเตรียมสารสกัดหรือไลเซตที่เป็นหัวใจหลักเนี่ย ก็เริ่มจากการเพาะเลี้ยงเซลล์เป้าหมายอย่างเช่น E. coli ในปริมาณเยอะๆก่อน แล้วก็เก็บเกี่ยว ล้างเซลล์ แล้วก็ต้องทำให้เซลล์มันแตกหรือไลซิส
ทำให้เซลล์แตกนี่ทำยังไงครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะ ใช้แรงดันสูงๆก็ได้ที่เรียกว่า French press หรือใช้สารเคมีหรือเอนไซม์ช่วยย่อยผนังเซลล์ ขั้นตอนนี้ต้องระวังมากๆค่ะ ไม่ให้ส่วนประกอบสำคัญข้างในมันเสียหาย
ครับ
จากนั้นก็เอาไปปั่นแยก เอาพวกผนังเซลล์หรือส่วนที่ไม่ต้องการออกไป ให้เหลือแต่ของเหลวใส ๆ ที่มีเครื่องจักรชีวภาพที่เราต้องการครบ แล้วก็เก็บแช่แข็งไว้ที่อุณหภูมิต่ำมาก ๆ เลยค่ะ อย่าง-80 องศาเซลเซียส เพื่อรักษาประสิทธิภาพไว้ใช้งานนาน ๆ
โอ้ฟังดูก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่า
ค่ะ ด้วยความยืดหยุ่นแล้วก็ความเร็วของมันเนี่ยแหละค่ะทำให้การประยุกต์ใช้งานมันน่าสนใจมากๆ ลองนึกภาพว่าเราต้องการผลิตโปรตีนตัวหนึ่งที่ปกติแล้วมันผลิตในเซลล์ได้น้อยมากๆเลย หรืออาจจะเป็นพิษกับเซลล์
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่กำลังมาแรงมากๆ และน่าจับตามองก็คือการพัฒนาเป็นพวกชุดตรวจวินิจฉัยโรคแบบพกพาค่ะ แบบว่าชุดตรวจโรคที่เป็นกระดาษแผ่นเล็กๆ ใช้หลักการนี้แหละ ตรวจหาเชื้อโรคหรือสารบ่งชี้อะไรบางอย่าง โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใหญ่ๆ ซับซ้อน ไม่ต้องแช่เย็น
โห ดีเลยสิครับ
ค่ะทำให้เอาไปใช้ในพื้นที่ห่างไกล หรือที่ขาดแคลนอุปกรณ์ได้สะดวกมากๆเลย
เห็นภาพชัดเลยครับว่าระบบไร้เซลล์นี่มันเป็นเครื่องมือที่ ทรงพลังมาก ๆ จริง ๆ นะครับ เหมือนเปิดประตูให้เราออกแบบควบคุมกระบวนการชีวภาพได้แทบจะตามใจนึกเลย ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิม ๆ ของเซลล์ไปได้เยอะเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่าในเมื่อตอนนี้เราสามารถหยิบยืมส่วนประกอบจากสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันได้แล้ว หรือแม้กระทั่งเอามาผสมผสานกับโมเลกุลสังเคราะห์ในระบบไร้เซลล์แบบนี้ ลองคิดดูสิคะว่า ศักยภาพในการสร้างสรรค์ฟังก์ชันทางชีวภาพใหม่ ๆ ที่มันอาจจะไม่เคยมีอยู่เลยในธรรมชาติเนี่ย มันจะไปได้ไกลแค่ไหน
น่าสนใจมากครับ
เราอาจจะสร้างวงจรชีวภาพ หรือโรงงานโมเลกุลจิ๋วที่ทำงานในแบบที่เราออกแบบเองได้ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะ คือพรมแดนใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ